สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะก็พบกับครูเอเหมือนเดิมนะคะ กับชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้ก็ยังมาในชุดเดิมอยู่ เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆไม่ได้พบกับครู เพราะว่าครูติดประชุมที่ได้แจ้งไว้เมื่อตอนเช้านะคะ เช้าของวันนี้นะคะ ก็เลยทำการอัดคลิปวิดีโอเพื่อให้เด็กๆได้ศึกษาในวันอังคารนะคะ มีภารกิจเร่งด่วนนะคะ การประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ ของหน่วยการเลือกตั้งที่ตำบลท่าวังพร้าวนะคะ เลือกตั้งสอบต.แล้วก็นายกเทศมนตรีนะคะ ขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าวังพร้าวนะคะ ซึ่งครูเอได้เป็นคณะกรรมการในการเลือกตั้งต้องไปประชุมในวันพรุ่งนี้เพื่อรับหลักการนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะสอน Google Meet สอนสดนักเรียนได้ก็เลยเป็นคลิปการสอนนะคะ ต่อเนื่องจากวันนี้ตอนเช้านะคะ ที่เราได้เรียนไปในเรื่องของไก่แจ้แซ่เสียงนะคะ ว่าครูเอได้ฝึกให้นักเรียนได้ฝึกอ่านทำนองเสนาะไปแล้วสองรอบนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกกันแล้วก็เรียนในเรื่องที่ต่อจากตอนเช้านะคะ ต่อจากวันจันทร์นะคะ ว่ามันค้างกี่หน้ากี่ตอนนะคะ เราได้เรียนให้จบแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะอ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเด็กๆค่ะ เราจะมาแชร์กันแล้วค่ะรอแป๊บนึงนะคะ ครูกำลังแชร์หน้าต่างให้เด็กๆได้เห็นค่ะ มาแล้วค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส่กระชันเสียง โกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
อีกรอบนะคะเด็กๆค่ะ
บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ไก่แจ้ ของหม่อมเจ้าประภากร จากดอกสร้อยสุภาษิต การอ่านทำนองเสนาะ
ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส่กระชันเสียงโกงคอเรื่อยร้องสองสำเนียงฟังเพียงบรรเลงวังเวงดังถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งไม่มากนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
เป็นไงคะเด็กๆคะได้ฟังแล้วนะคะบทอาขยานนะคะ ที่ตามคลิปวิดีโอนะใน YouTube นะคะ นี้นักเรียนมาฟังครูที่จะอ่านให้เด็กๆฟังนะคะ ตามสไลด์เนาะตอนเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่าน ตามครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เผื่อว่าจะง่ายกับเด็กๆนะคะหน้านี้นะคะเราเด็กๆมาฟังครูนะคะ แล้วก็อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ เผื่อว่าแบบตามคลิปหรือว่าแบบตามครูเอ อันไหน อันไหนจะง่ายเด็กๆนะ แล้วก็เด็กๆจะได้อัดคลิปวิดีโอในการอ่านทำนองเสนาะนะคะ ส่งมาให้ครูเอนะคะ ห้าคะแนนนะคะ ส่งกลับมาเนาะ เป็นทำนองเสนาะนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแส้ กระชั้นเสียง กงคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย อีกครั้งนะคะ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่ กระชั้นเสียง กงคอเรื่อยร้อง สองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึก สอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย
อ่ะ อ่ะ
อืม
กำลังออกโป้ กำลังออกโป้
อืมอืม เจ้า
อยู่แยกลิงคำอยู่
นะคะเด็กๆคะเมื่อกี้เด็กๆได้ฟังครูไปแล้วสองรอบนะคะเด็กๆไปฝึกอ่านด้วยนะคะต่อไปค่ะ อ่าเมื่อกี้นะคะเมื่อ วันจันทร์นะคะครูเอ๋ได้อธิบายเด็กๆไปแล้วนะคะสองสามหน้าไปแล้วเนาะ ว่าไก่เจ้าสร้อยเจ้าสวยเนี่ยนะคะเป็น เป็นไก่แจ้นะคะที่พ่อเนี่ยนำมาให้ เด็กหญิงคนนี้เป็นของขวัญวันเกิดใช่ไหมคะแล้วก็ไก่แจ้เนี่ยก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะมีหลายลายมี ดอกประดู่สีดอกหมากสี กระมีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะซึ่งเด็กๆสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในหน้าแรกๆนะคะนี้เราจะเป็นเนื้อหาในหน้าห้าสิบนะคะ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่านักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกันฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วยเพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครูขยันอ่านหนังสือวันละครั้งสองครั้งเหมือนที่ไก่แจ้ขยันขันเราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกันชอบนำไก่มาเปรียบกับคนแม่บอกให้ฉันอาบน้ำแต่งตัวซักเสื้อผ้าให้สะอาดให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเพราะมันชอบไซขนทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งฉันว่ายังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่แต่ฉันนึกได้เท่านี้เพื่อนๆล่ะเคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้างสายแล้วฉันคงเขียนเท่านี้ก่อนจะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยพ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆเพราะมันฟักไข่มายี่สิบเอ็ดวันแล้ว ตัวที่ ตัวที่ฟักไข่ก็คือเจ้าสวยเจ้าสวยคือไก่ตัวเมียมีหน้าที่ฟักไข่ แล้ว ตัวผู้ใช่ไหมคะที่ทำหน้าที่ โก่งคอขันนะคะเป็นนาฬิกาปลุกก็คือเจ้า สร้อยนั่นเองนะคะนี้ก็คือจะแบ่งหน้าที่ไก่แจ้ทั้งตัวผู้และตัวเมียก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะแล้วโดยเฉพาะว่าเนี่ยไม่ว่าไก่นะเขาขยันทำมาหากินนะคะทุกคนก็จะมองว่าไก่เนี่ย เป็นเป็นสัตว์ที่ขยันนะคะก็เลยเปรียบนะสุภาษิตนี้มาให้เด็กๆได้ศึกษาด้วยว่าถ้า เราเนี่ย นะคะขยันไม่ว่าจะขยันอ่านหนังสือขยันทำกันบ้านขยัน ทำความสะอาดอะไรต่างๆขยันในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกเรื่องนะคะมันก็จะดีนะคะกับเราเหมือนไก่กับไก่แจ้นะขยันขันนะคะถ้าเราขยันอ่านหนังสือวันละสักครั้งสองครั้งอ่านหนังสือทุกวันเป็นประจำก็จะทำให้เด็กๆได้อ่านหนังสือคล่องเมื่ออ่านคล่องแล้วก็เขียนคล่องด้วยนะคะเมื่อเขียนคล่องก็จะทำให้เรารู้เรื่องต่างๆได้อย่างง่ายดายนะคะเวลาครูให้อ่านก็ปรึบเดียวไม่ต้องแบบลำบากใจที่จะอ่านฟื้น ทนเงียบเชียบไม่เกิดอะไรขึ้นสักอย่างอยู่ อยู่ในห้องเรียนก็เหมือนกับไม่อยู่ไม่ยอมเปิดกล้องไม่ยอมเปิดไมค์ไม่ยอมอ่านอะไรต่างๆขาดความมั่นใจแต่ถ้าเด็กๆอ่านหนังสือทุกวัน นะคะอ่านฝึกฝนทุกวันเนี่ยเด็กๆจะคล่องแล้วก็เด็กๆที่จะกล้าที่จะอ่าน เปิดทั้งไมค์เปิดทั้งกล้องอ่านเสียงฉะฉานเสียงดังฟังชัดนะคะ ตรงนี้แล้วแม่เนี่ยก็นำไก่มาเปรียบเทียบกับการแต่งตัวการอาบน้ำนะคะใช่ไหมคะเพราะว่าไก่เนี่ยเขาสะอาดมากเขาจะไซส์ขนของเขาเนี่ยทำความสะอาดขนของเขาด้วยตัวเองในทุกๆวันเลยนะคะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะคะไก่เนี่ยจะมีความงามที่ขนโดยเฉพาะไก่แจ้ ขนจะสวยนะคะเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะไก่แจ้ขนจะสวยคนงามเนี่ยไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคนคนมันจะสวยได้ก็อาจจะมีการแต่งตัวให้สวยงามแต่งหน้าทาปากนี่นะคะแต่คนจะสวยนะก็สวยทั้งในทั้งนอกด้วยทั้งกายและใจนะคะจะดีมากๆนะคะตรงนี้ก็ยังมีสำนวนเกี่ยวกับไก่อีกเยอะมากมายนะคะตรงนี้แล้วนะคะเอาเรามาดูต่อไปค่ะ แม้ฉันตื่นเต้นจริงๆที่ได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะเขาก็จะมาลุ้นกันเพราะว่าเจ้าสวยก็เป็นสีหนึ่งเจ้า สร้อยก็เป็นอีกสีหนึ่งมาผสมกันปุ๊บจะเกิดสีอะไรขึ้นมาลูกของมันจะน่ารักขนาดไหนนะคะให้นักเรียนจินตนาการไปนะคะต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์กันค่ะ คำศัพท์ในบทนี้นะคะกมลแปลว่าใจกระนะคะกระ ชื่อเต่าทะเลชนิดหนึ่งมักเรียกว่าเต่ากระกระดองสีน้ำตาลปนเหลือง เรียกชื่ออย่างสีกระดองของเต่ากระว่าสีกระนะคะสีออกจะน้ำตาลน้ำตาลดำๆปนกัน กระชั้นก็คือถี่ใกล้เข้ามา ใช้แก่เวลาการกระทำเหตุการณ์หรืออาการที่ออกเสียงถี่ๆเช่นไก่ขันกระชั้นเสียงก็คือขันฉี่บ่อยนะติดต่อกันนะสองก็คือร้องพร้อมๆกันร้องสรรเสริญออกมานะคะร้องเสียงดังนะคะ นกกระจอกก็คือชื่อของนกขนาดเล็กพบได้ทั่วไปขนสีน้ำตาลร้องเสียงดังจ๊อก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 นะเราจะเห็นเยอะมากนะนกกระจอกเข้ารังตอนเย็นๆนะคะ บรรเลงทำเพลงด้วยเครื่องดนตรีบรรเลงนะคะการบรรเลงก็คือด้วยบรรเลงด้วยเสียงเพลงนะเครื่องดนตรีต่างๆนะประดู่หมายถึงชื่อไม้ยืนต้นชนิดขนาดใหญ่มีหลายชนิด ออกเป็นช่อสวยงามเนื้อไม้สีน้ำตาลเรียกสีอย่างสีเนื้อไม้ของต้นประดู่ว่าสีประดู่นะคะจะสีเหลืองๆหน่อยๆนะคะ โอเคนะเหลืองๆน้ำตาลนะคะปนแก่อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะวังเวงวังเวงหมายถึงบรรยากาศที่มันสงบเยือกเย็นทำให้เกิดความรู้สึกอ้างว้างว้าเหว่ไร้ผู้คนเปล่าเปลี่ยวนะคะตอนดึกๆใช่ไหม สีก็คือเป็นสิริมงคลความรุ่งเรืองความสว่างสุขใสความงามความเจริญนะคะเป็นสีกับตัวเนี้ย สำริดก็คือความสำเร็จนะคะสำเนียงหมายถึงเสียงน้ำเสียงหางเสียงที่การออกเสียงนี้นะคะ ต่อไปหมากก็คือชื่อไม้ยืนต้นผลใช้เคี้ยวร่วมกับใบพลูและปูนแดงดอกสีขาวนวลเรียกสีอย่างสีของดอกต้นหมากว่าสีดอกหมากนะสีดอกหมาก นะสีขาวนวลนะคะนักเรียนค่ะโอเคนะคะเรามาดู เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะโอ้โห วันนี้แบบฝึกหัดของครูเอ๋มาแล้วนะคะนักเรียนค่ะ มาแบบว่า เฉลยมาเลยนะคะเด็กๆคะเรามาดูพร้อมกัน อ่าเจ้าสร้อยเจ้าสวยเนาะเขียนชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยใต้ภาพภาพแรกก็เป็นเจ้าสวยภาพหลังก็เป็นเออไม่ใช่ภาพแรกเป็นเจ้าสร้อยที่มีขน หางสูงๆสวยๆเยอะนะคะและภาพที่สองก็คือเจ้าสวยตรงนี้เนาะ ต่อไปขีดถูกหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสร้อยแล้วก็ขีดถูกสองครั้งหน้าข้อที่เป็นคุณลักษณะของเจ้าสวยนะคะไก่แจ้ตัวเมียก็คือเจ้าสวยก็คือต้องเช็คสองครั้งใช่ไหมข้อสองไก่แจ้ตัวผู้ก็คือเจ้าสร้อยก็หนึ่งเช็คหนึ่งครั้ง ต่อไปสีสันสดใสมีหงอนเป็นแฉกก็คือเจ้าสร้อยใช่ไหมคะมีหงอน ต่อไปค่ะไก่สีประดู่ก็คือเจ้าสร้อย เจ้าเออเจ้าสวยนะคะเจ้านาฬิกาปลุกก็คือเจ้าสร้อยขีดอันเดียวชอบกินข้าวเปลือกแกลบและหญ้าก็คือทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยด้วย แล้วก็ข้อเจ็ดฟักไข่ก็คือเจ้าสวยทำหน้าที่ฟักไข่นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเติมลงไปนะคะ <coughs> เลือกคำเติมลงในบทดอกสร้อยนะคะเด็กๆคะมีคำว่าแซ่สักสุขสอนสั่ง เรื่อยร้องหมั่นนึกบรรเลงไก่เอ๋ยไก่แจ้เด็กๆสามารถดูได้นะคะ <coughs> เด็กๆสามารถดูได้ค่ะไก่แจ้ไก่เอ๋ยไก่แจ้ถึงยามขันขันแซ่กับชั้นเสียงซอยแซ่ไม่เอกแซ่นะคะนักเรียนเติมไปเลย ต่อไปค่ะ ก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง รอเอือยอเรยไม่เอกเรื่อยรอองอรองไม่โทร้องนะคะฟังเพลงบรรเลงวังเวงดังนะคะฟังเพลงบรรเลงนะคะวังเวงดัง ต่อไปถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึกเติมคำว่าหมั่นนึกค่ะถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่งเติมลงไป ไม่นานนักสักวันละสองครั้งคงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ยนะคะอันนี้ง่ายๆมาเลยค่ะเติมนักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือนะคะแต่ครูเอเติมให้แล้วค่ะลืมใช้เทคนิคนิดนึงนะคะ วันนี้เฉลยไปเลยเนาะให้อภัยกันไปนะคะเด็กๆทำได้อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ อ้าวมาแล้วคำตรงข้ามนะคะให้เด็กๆหาคำตรงข้ามจาก เนื้อเรื่องเสียใจก็คู่กับดีใจ ตัวใหญ่ก็คู่กับตัวเล็กตัวผู้ก็คู่กับตัวเมียถูกต้องไหมคะหลังบ้านก็คู่กับหน้าบ้าน เกียจค้านก็คู่กับขยัน ของใหม่ก็คู่กับของเก่า ความทุกข์ก็คู่กับความสุขสกปรกก็คู่กับสะอาดนะคะต่อไปข้อสิบสองตอบคำถามเกี่ยวกับไก่ประโยชน์ของไก่มีอะไรบ้างเลี้ยงไว้ดูเล่นก็เป็นไก่แจ้เลี้ยงไว้เป็นอาหารก็เป็นไก่เนื้อเลี้ยงเพื่อประกอบอาชีพสร้างรายได้ก็สามารถเป็นไก่เนื้อหรือว่าไก่ไข่ก็ได้เป็นอาชีพทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเลี้ยงเป็นอาชีพสร้างรายได้เป็นอาหารก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะคือประโยชน์ของไก่ที่สำคัญเลยต่อไปชื่อไก่พันธุ์ต่างๆมีอะไรบ้างไก่แจ้ไก่เนื้อไก่ไข่นะคะเด็กๆคงเห็นอยู่แล้วเนาะนะคะไก่แจ้ตัวเล็กๆไก่เนื้อก็คือเราเลี้ยงไว้ที่บ้านเรานั่นแหละที่เราขายเป็นตัวขายเพื่อให้เขาไปทำกับข้าว ไก่ไข่ก็คือให้เลี้ยงเพื่อจะนำไข่ของมันมาบริโภคหรือขายสร้างรายได้นะคะต่อไปข้อสิบสามคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านทำไมโลกจึงร้อนใครจะผ่อนให้หายได้ก็พวกเรานั่นไงต่างร่วมใจช่วยกันแก้ประหยัดน้ำประหยัดไฟเด็กๆคัดให้สวยแบบครูเลยปลูกต้นไม้ดีแท้ๆนักเรียนก็คัดมาสวยๆไม่สวยลบค่ะ ทำให้สวยที่สุดสวยที่สุดในซอยเลยค่ะซอยไหนก็ได้ใจหนึ่งสองสามสี่ให้สองสวยที่สุดในซอยนั้นเลยเป็นที่หนึ่งไปเลยนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือการบ้านนะคะเด็กๆค่ะ มีทั้งหมดอยู่สี่ข้อเราก็จะจบบทที่แปดแล้วนะคะชั่วโมงต่อไปในวันพุธครูจะขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ให้เด็กๆนะคะไปทำการบ้านให้เรียบร้อย นะคะครูก็เฉลยให้เด็กๆไปแล้วด้วยนะคะเด็กๆสามารถดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ไม่ไม่ยากเลยแล้วก็ที่ยากก็คือการท่องอักขยานนะคะเด็กๆคนไหน ยังอ่านยังท่องไม่คล่องนะคะเด็กๆสามารถที่จะนะคะ เด็กๆสามารถที่จะ ไปฝึกอ่านให้คล่องก่อนแล้วค่อยอัดวิดีโอส่งมานะคะห้าคะแนนค่ะ มีหลายๆอย่างที่ครูเก็บคะแนนไปแล้วนะคะเช็คไปบ้างแล้วนะคะเด็กๆคนไหนยังไม่ได้ส่งสามารถส่งได้เลยค่ะ ในเรื่องของแบบฝึกหัดนะคะก็พยายามทำให้เป็น ปัจจุบันนะคะ อย่าให้มันเป็นดินพอกหางหมูนะคะ แล้วมันจะทำไม่ทันนะคะ แล้วมันจะเยอะ แล้วนักเรียนจะขี้เกียจทำเนาะ เราจะค่อยๆทำกันไปแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเด็กๆไปอ่านทบทวนในเรื่องของไก่แจ้แซ่เสียงด้วยนะคะ เด็กๆจะได้อ่านคล่องแล้วก็เข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้นนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปอ่านบทอาขยานให้คล่องๆให้ไพเราะที่สุดนะคะ ให้เหมือนสุดๆไปเลย เด็กๆจะได้เต็มห้าคะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอกก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ วันพุธนะคะ เจอกัน ตัวจริงเสียงจริงเสียงใสๆไม่เป็นคลิปวิดีโอแล้วนะคะ เพราะว่าเสร็จภารกิจแล้วค่ะ เจอกันในวันพุธนะคะ เด็กขากับบทที่เก้านะคะ ใครพร้อมที่จะอ่านล่วงหน้าเชิญเลยค่ะ นะคะ อ่านมากรู้มาก อ่านน้อยรู้น้อย ไม่อ่านเลยก็ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ